แล้วเติมน้ำมันที่ช่องเติมน้ำมันเกียร์ไฮดรอลิก ให้อยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างของก้านวัดระดับ จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วดับเครื่องยนต์ ตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันที่บริเวณไส้กรอง และตรวจเช็คระดับน้ำมันอีกครั้ง หากน้ำมันเกียร์ไฮดรอลิกลดระดับลงให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ข้อสำคัญ เพื่อป้องกันความเสียหายควรใช้ไส้กรองของแท้จากทางคูโบต้าเท่านั้น การเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง จอดรถบนพื้นราบ ล็อกเบรกมือและดับเครื่องยนต์ ปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้เครื่องมือสำหรับถอดไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ถอดโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา และถอดไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงลูกเก่าออก ทาน้ำมันเชื้อเพลิงบางๆที่ซีลยางไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงลูกใหม่ ใส่ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงลูกใหม่กลับไปตำแหน่งเดิม ขันให้แน่นด้วยมือในทิศทางตามเข็มนาฬิกา จากนั้นเปิดวาล์วน้ำมันและไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง และปิดฝากระโปรง สตาร์ทเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ และตรวจเช็คการรั่วซึมของน้ำมันเชื้อเพลิงอีกครั้ง ข้อสำคัญ 1. หลังจากเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงลูกใหม่ เครื่องยนต์จะสตาร์ทติดยาก ให้ทำการไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงทุกครั้ง 2. เพื่อป้องกันความเสียหาย ควรใช้ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของแท้จากทางคูโบต้าเท่านั้น การทำความสะอาดกรองดักน้ำ จอดรถบนพื้นราบ ล็อกเบรกมือและดับเครื่องยนต์ ปิดวาล์วน้ำมัน และถอดกรองดักน้ำออก และทำความสะอาดกรองดักน้ำด้วยน้ำมันดีเซล และประกอบกลับไปยังตำแหน่งเดิม เปิดฝากระโปรงและถอดฝาครอบเครื่องยนต์ฝั่งขวา เปิดวาล์วน้ำมัน และไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง และปิดฝากระโปรง เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้ว ให้ปิดวาล์วไล่ลม แล้วตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันเชื้อเพลิงอีกครั้ง การตรวจสอบทุก 600 ชั่วโมง การปรับตั้งความคล่องตัวคานล้อหน้า สามารถทำได้โดย ยกแทรกเตอร์ให้ลอยขึ้นด้วยแม่แรง คลายน็อตล็อกให้หลวม แล้วขันโบลต์ปรับตั้งเข้าให้ชนพอดี จากนั้นคลายออก1/6 รอบของโบลต์แล้วขันน็อตล็อกให้แน่น การตรวจสอบทุก 800 ชั่วโมง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานล้อหน้า สามารถทำได้โดยจอดรถบนพื้นราบ ล็อกเบรกมือ และดับเครื่องยนต์ ถอดปลั๊กถ่ายระดับน้ำมันที่ด้านล่างดุมล้อหน้าขวา ถ่ายน้ำมันลงในถาดรองน้ำมันที่เตรียมไว้ ถอดปลั๊กเติมน้ำมันของเสื้อคานล้อหน้าออก เพื่อให้น้ำมันไหลได้เร็วขึ้น ปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกไหลออกจนหมด และทำความสะอาดปลั๊กถ่ายและบริเวณรอบๆรูปลั๊กถ่ายฝั่งขวา ถอดปลั๊กถ่ายด้านล่างดุมล้อหน้าซ้ายลงในถาดรองน้ำมันที่เตรียมไว้ ปล่อยน้ำมันออกจนหมด แล้วขันปลั๊กถ่ายปิดกลับเข้าที่เดิมให้แน่น คลายปลั๊กวัดระดับน้ำมันไฮดรอลิกที่คานล้อหน้าออก เติมน้ำมันไฮดรอลิกที่คานล้อหน้าให้ได้ระดับที่กำหนด โดยสังเกตจากรูวัดระดับคานล้อหน้า จะต้องมีน้ำมันไหลออกมา ทำความสะอาดปลั๊กเติมและปลั๊กรูวัดระดับ แล้วขันปลั๊กเติมและปลั๊กวัดระดับกลับเข้าที่เดิมให้แน่น ข้อสำคัญ เพื่อป้องกันการเสียหายควรใช้น้ำมันเกียร์ไฮดรอลิก UDT ของแท้จากทางคูโบต้าเท่านั้น การตรวจสอบทุก 2,000 ชั่วโมง การเปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อน สามารถทำได้โดยจอดรถบนพื้นราบ ล็อกเบรกมือและดับเครื่องยนต์ ดึงกุญแจออกและรอให้เครื่องยนต์เย็นตัว เปิดฝากระโปรงและถ่ายน้ำระบายความร้อน โดยเปิดฝาหม้อน้ำและปลั๊กถ่ายหม้อน้ำ ถ่ายน้ำระบายความร้อนลงในถังจนหมด แล้วปิดปลั๊กถ่ายกลับเข้าที่เดิมให้แน่น เติมน้ำระบายความร้อนในหม้อน้ำจนเต็ม และถ่ายน้ำระบายความร้อนที่ถังพักน้ำออก และเติมน้ำระบายความร้อนให้ได้ระดับ หลังจากนั้นปิดฝากระโปรง และสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ 5 นาที และดับเครื่องยนต์ เปิดฝากระโปรงเพื่อตรวจสอบระดับน้ำระบายความร้อนอีกครั้งหนึ่ง หากน้ำระบายความร้อนไม่ได้ระดับให้เติมเพิ่มตามระดับที่กำหนด ข้อสำคัญ 1. ใช้น้ำระบายความร้อนของแท้ของคูโบต้าเท่านั้น 2. ตรวจสอบสภาพของสปริงฝาหม้อน้ำ หากชำรุดให้เปลี่ยนใหม่ การตรวจสอบทุก 1 ปี การตรวจสอบสภาพท่อยางและเข็มขัดรัดท่อต่างๆ ผู้ใช้งานควรตรวจสอบสภาพท่อยางและเข็มขัดรัดท่อทุกเส้น หากพบว่าชำรุด แตก กรอบ หรือเสียหาย ให้เปลี่ยนท่อใหม่ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ โดยมีจุดตรวจสอบต่างๆ ดังนี้ 1. ท่อน้ำมันเชื้อเพลิง และเข็มขัดรัดท่อน้ำมันเชื้อเพลิงท่อยาง 2. ท่อยางน้ำระบายความร้อน และเข็มขัดรัดท่อน้ำระบายความร้อน 3. ท่อน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ ข้อสำคัญ ควรตรวจสอบท่อยางและเข็มขัดรัดท่อทุกๆ 1 ปี และเปลี่ยนใหม่ทุกๆ 4 ปี จุดสำคัญที่ผู้ใช้ควรปฏิบัติได้ การไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง การไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมีขั้นตอนดังนี้ 1. เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้พอดี เปิดฝากระโปรงและเปิดฝาครอบเครื่องยนต์ฝั่งขวาออก และเปิดวาล์วน้ำมัน 2. ให้คลายปลั๊กไล่ลมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและปิดฝากระโปรง 3. สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาที และดับเครื่องยนต์ 4. เปิดฝากระโปรง และขันปลั๊กไล่ลมกลับที่เดิมให้แน่น ข้อสำคัญ 1. ไม่ควรบิดกุญแจไปยังตำแหน่งสตาร์ทค้างไว้เกิน 10 วินาที เพราะจะทำให้มอเตอร์สตาร์ทเสียหาย 2. ควรขันปลั๊กไล่ลมทุกครั้ง หลังจากไล่ลมเสร็จแล้วทุกครั้ง มิฉะนั้นเครื่องยนต์จะทำงานไม่สมบูรณ์ การเปลี่ยนฟิวส์ แทรกเตอร์มีระบบป้องกันการเสียหายจากการลัดวงจรด้วยฟิวส์ เมื่อไฟฟ้ามีการลัดวงจร ฟิวส์จะตัดการทำงานของระบบไฟฟ้า ทำให้ผู้ใช้งานปลอดภัยจากการใช้งาน และลดการเสียหายของแทรกเตอร์ ซึ่งระบบฟิวส์ในแทรกเตอร์ประกอบด้วย 2 ส่วน คือ 1. ฟิวส์หลัก ซึ่งอยู่บริเวณแบตเตอรี่ มีขนาด 30-40 แอมป์ 2. ฟิวส์ย่อย ซึ่งอยู่บริเวณแป้นคลัตช์มีขนาด 5 10 15 แอมป์ ถ้าพบว่าฟิวส์ตัวใดขาดให้ตรวจสอบหาสาเหตุ และทำการแก้ไขให้เสร็จก่อน แล้วจึงเปลี่ยนฟิวส์ใหม่ที่มีขนาดแอมป์เท่าเดิม ข้อสำคัญ ก่อนเปลี่ยนฟิวส์ต้องตรวจสอบหาสาเหตุและแก้ปัญหาทุกครั้ง เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น การเปลี่ยนหลอดไฟ หากหลอดไฟมีการชำรุดหรือเสียหายให้เปลี่ยนใหม่ โดยใช้หลอดไฟที่มีขนาดตามที่ระบุในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา